ใครขึ้นอยู่หน้ารถอีกอะ อาราวะ ใส่เกียร์ถอยไปหรือเปล่าน้องนนท์
น้องนุ่นครับ ขับเจ้าม้าขาวของ เอ่อดินด่วน น้องนุ่นที่กำลังโด่งดังอยู่ใน YouTube ตอนนี้ พูดได้ว่ามาแรงครับ
ไปถอยเลยให้ ขวาหมดขวาหมดบอมี่บอมี่ ต่ำ เออมึนแน่ล่ะคืนคืนคืน เหยียบน้อยคันเร่งนั่นน่ะ ยาวยาวเหยียบเหยียบอีกเหยียบอีก เออเหยียบอีกเหยียบอีก อีก อีก เออพอ เอายกดำเป็นหรือเปล่านี่สาวสาวนุ่นเนี่ย
อย่ามาอย่ามาพี่
สาวนุ่นหนุ่มนนท์ครับโอ้โหคล้องจองกันดีมากเลยครับ ดินด่วนจะได้ลูกสะใภ้แล้วมั้งนี่ดินด่วน งอกงอก ไปชี้หน้าผมทำไมพี่พุทธ เออเออ ไปไปคันต่อไปไปเลยครับ เอาคันขาวมาเลยครับคันขาว